นิทานทิพโอสถ เห็นทุกข์จึงเห็นธรรม เห็นเพลิงเจ้ากรรมจึงเห็นทานตะวัน ทานตะวันไม่มีตัวตน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ กราบนมัสการ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ สายธรรมสัมมาสัมพุทธะ ปัจฉิมาสัมพุทธะ ทุกๆพระองค์ด้วยความเคารพนอบน้อม แล้วก็ขอสวัสดีญาติบุญญาติธรรมทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟัง เรื่องเล่านิทานของทานตะวันในตอนที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เรื่อง ดับเพลิงเจ้ากรรมให้แม่ต้อยนามสมมุติตอนที่หนึ่ง จากการโพสต์ข้อความทางเฟซบุ๊กทานตะวันทองเจือ ว่ารับผู้ร่วมภารกิจดับเพลิงเจ้ากรรมกับทานตะวัน มีข้อความจากคุณแม่ท่านหนึ่งให้นามสมมุติว่า แม่ต้อยนามสมมุติ ขอเข้าร่วมภารกิจดับเพลิงเจ้ากรรมกับทานตะวัน เพียงอ่านบทความที่ส่งมา ก็เกิดผลกระทบต่อทานตะวัน เกิดอาการตาพร่ามัว ปวดท้อง ปวดตัว มีอาการคลื่นไส้ อยากจะอาเจียน บ่งบอกถึงสภาวธรรมที่มีวิบากกรรมกำลังลุมเล้าแม่ต้อยอยู่ ทานตะวันจึงติดต่อกลับไปเพื่อนำเข้าสู่ภารกิจดับเพลิงเจ้ากรรมกับทานตะวัน เส้นทางดับเพลิงเจ้ากรรมได้เริ่มขึ้นแล้ว เมื่อทานตะวันได้ส่งลายในการดับเพลิงเจ้ากรรมสู่แม่ต้อย กฎกติกาจึงถูกส่งไปยังแม่ต้อยให้ทำความเข้าใจและปฏิบัติตามลงมือปฏิบัติตามขั้นตอนต่างๆในวิธีการดับเพลิงเจ้ากรรมกับทานตะวัน ตอนนี้ สภาวธรรมได้เหมือนทานตะวันนั้นลงเรือลำเดียวกับแม่ต้อยนามสมมุติแล้วและทานตะวันก็นั่งอยู่ด้านหน้าเรือเพื่อร่วมการเผชิญเพลิงกรรมและทำการดับเพลิงกรรมของแม่ต้อย เมื่อแม่ต้อยสามารถพิจารณาธรรมได้เป็นอย่างดีทานตะวันจึงได้ชุดดับเพลิงเป็นเกราะป้องกันแล้ว จึงเริ่มดำเนินการดับเพลิงเจ้ากรรมอย่างเต็มกำลัง ภารกิจถูกกำหนดให้เสร็จสิ้นภายใน สิบห้า วัน แม่ต้อยเป็นคุณครูที่เกษียณอายุแล้วปัจจุบันนี้ท่านอายุ หกสิบเก้า ปีและต้องดูแลแม่ที่อายุเกือบร้อยปีแล้วและคุณแม่ของแม่ต้อยนั้นก็ป่วยเป็นโรคแอลไซเมอร์ มีความจำที่หลงลืม ภารกิจนี้จึงไม่ง่ายนักด้วยชาติปัจจุบันนี้แม่ต้อยนั้นเป็นคนรักพี่รักน้องรักครอบครัวและดูแลบุพการีเป็นอย่างดีเธอจึงได้รับกำลังใจจากผู้คนรอบข้างเมื่อรู้ว่าเธอนั้นกำลังเข้าสู่ภารกิจดับเพลิงเจ้ากรรมและได้รับความเมตตาจากเทพเทวดาเข้าช่วยเหลือให้เธอนั้นสามารถทำภารกิจต่างๆได้ลุล่วงไปได้ด้วยดีถึงแม้จะมีอุปสรรคกิเลสตัณหาเหล่ามารต่างๆดวงจิตฝ่ายเจ้ากรรมนายเวรที่คอยขัดขวางแต่เธอก็ผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้ด้วยดี ดังคำที่กล่าวไว้ว่า
คนดี ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้
เวรกรรมด้านไม่ดีก็ด้านไม่ดีส่งผลลุมเล้าแต่กรรมดีก็เข้ามาช่วยให้กรรมดีนั้นส่งผลดับร้อน คัดค้านป้องกันให้ทุเลาเบาบางลงไปได้ ดังต้นไม้น้อยต้นหนึ่งที่กำลังรับแสงแดดอันร้อนแรงในเวลาเที่ยงวัน แต่ในขณะนั้นยังมีน้ำใต้ผืนดินอันชุ่มเย็นคอย support อยู่ ในเวลาเดียวกัน ภารกิจจึงจบสำเร็จได้ด้วยดีทันเวลาที่กำหนดไว้ และแม่ต้อยจะได้แสดงเป็นการแชร์ประสบการณ์ในระดับต่อไป และจะได้แสดงในนิทานของทานตะวันในตอนที่ หนึ่งร้ สี่สิบสี่ การเล่านิทานในตอนนี้จึงเป็นจุดช่วยชี้แนวทางให้ผู้ฟังทั้งหลายได้ทราบว่า
ไม่มีความชั่วใดเอาชนะได้ด้วยความชั่ว การเอาชนะความชั่วได้คือสะสมความดีใหม่และละสิ่งที่เคยทำชั่วนั้นและไม่ทำสิ่งนั้นขึ้นมาอีก
หากทำได้ดังนี้แล้วก็จะเป็นเส้นทางที่ถูกต้อง ให้ปลอดภัยจากเพลิงกรรมได้ และต่อยอดละผลบุญความดีต่างๆโดยไม่ยึดถือเอาไว้มาเป็นตัวเป็นตนปล่อยวางอยู่เหนือทุกสิ่งอย่างเข้าสู่เส้นทางบรมสุขอย่างแท้จริง เรื่องเล่านิทานของทานตะวันในตอนนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป กราบนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายธรรมสัมมาสัมพุทธะปัจฉิมาสัมพุทธะทุกๆพระองค์ด้วยความเคารพนอบน้อมแล้วก็ขอสวัสดีญาติบุญญาติธรรมทุกท่านสวัสดีครับ บันทึกทิ้งไว้ เพื่อเป็นบันไดหนีไฟครับ กดไลค์กดติดตามเพื่อเปิดจิตเปิดใจรับโอสถทิพย์เต็มที่ครับ